แล้วก็ไม่ได้อะไรแต่ผมก็ยังดีหน่อย ก็ได้เครื่องมือสร้างรายได้มาเกือบทุกตัวแล้วครับ การผิดกฎผิดอะไรเยอะแยะมากมาย ช่วงนี้ก็ลำโพงแดงมาตลอด ก็อาจจะเป็นประเด็นหนึ่งที่เราถูกปิดกั้นเนาะก็ไม่เป็นไหน ก็ถือว่าเขา แบ่งปันเนาะประสบการณ์เทคนิคให้แต่เราต้องเอามาทดลองใช้มาทำเองว่ามันสำเร็จตามที่เขาแนะนำไหมครับถ้าก็ถือว่าเขา แบ่งปันเนาะประสบการณ์เทคนิคให้แต่เราต้องเอามาทดลองใช้มาทำเองว่ามันสำเร็จตามที่เขาแนะนำไหม ครับถ้าก็มีโฆษณาลง แต่เหรียญก็วิ่งนิดๆหน่อยๆแต่ก็วิ่งนะ ก็วิ่งนิดๆหน่อยๆนะครับแต่คลิปสั้นอาจจะมีปัญหา หลังๆมาก็พยายามไม่ใช้เครื่องมือภายนอกช่วยละครับทั้งสติกเกอร์ทั้งเอฟเฟกต์ทั้งเสียงเพลงก็ไม่พยายามใช้ ก็พยายามใช้เสียงบอกว่าท่านไหนผิดนะดีหมดแหละครับ แต่มันอยู่ที่เราตัดสินใจว่า อันไหนจะดีที่สุดแล้วอันไหนแต่ที่เท่าที่ผ่านมาผมทำมา10 เดือนนะครับผมก็เลียนแบบหลายๆท่านของเราให้มากที่สุด ซึ่งผมประเมินจากการทำคลิปยาวของผมเนาะไม่มีปัญหาเลยตั้งแต่ทำมารู้สึกว่าก็ทำไปได้เรื่อยๆเสร็จแล้วก็มาทำแค่นั้นเอง นะครับก็อย่าเครียดกับสิ่งที่มัน มองไม่เห็นตรงนี้บางครั้งเราก็ไม่รู้เขาจะดันล้มเมื่อไหร่ถ้าเขาดันก็ดีถ้าเขาไม่ก็ไม่รู้เป็นไง แต่เวลาไลฟ์สดแล้วเขาเปิดการเข้าถึงนะ แต่ถ้าไม่ไลฟ์สดก็ไม่ได้อย่างคลิปสั้นคลิปยาวก็ไม่มีเลยการเข้าถึงเขาไม่เปิดให้ ของเราให้มากที่สุด ซึ่งผมประเมินจากการทำคลิปยาวของผมเนาะไม่มีปัญหาเลยตั้งแต่ทำมารู้สึกว่าก็ทำไปได้เรื่อยๆ ครับสวัสดีครับจำเย็นครับ ก็วันนี้มาทักทายนะครับก็อยากเรียนรู้กับทุกท่านด้วยกันละกันที่ผ่านมาก็พยายามให้เทคนิคให้ใช้ยังไม่ประสบความสำเร็จที่จะสามารถเพิ่มยอดวิวได้ เพิ่มเหรียญวิ่งได้ยังก็คงหาต่อไปครับ นะก็เป็นการผิดกฎผิดอะไรเยอะแยะมากมาย นะช่วงนี้ก็ลำโพงแดงมาตลอด ก็อาจจะเป็นประเด็นหนึ่งที่เราถูกปิดกั้นเนาะก็ไม่เป็นไหน มันเป็นการเรียนรู้จากประสบการณ์จริงเนาะซึ่งผมก็พยายามฟังกับเพื่อนๆหลายๆคนเหมือนกันนะแต่ละคนก็หลากหลายมากในการแนะนำแล้วก็ไม่ได้อะไรแต่ผมก็ยังดีหน่อย ก็ได้เครื่องมือสร้างรายได้มาเกือบทุกตัวแล้วครับ แล้วก็ยิ่งฟังทุกวันนี้ก็มีความหลากหลายในการแนะนำเนาะ ใช่มั่งไม่ใช่มั่งบางครั้งก็สับสนเหมือนกันนะทุกท่านเป็นเหมือนกันไหม เย็นนี้ผมก็เลยมาเสร็จแล้วก็มาทำแค่นั้นเอง นะครับก็อย่าเครียดกับสิ่งที่มัน มองไม่เห็นตรงนี้บางครั้งเราก็ไม่รู้เขาจะดันล้มเมื่อไหร่ถ้าเขาดันก็ดีถ้าเขาไม่ดันมูตรงนี้เพราะว่าเขาไม่นำส่งเนาะเขาไม่นำส่งเพราะยอดวิวเราน้อยด้วย ประมาณนี้ครับการผิดกฎผิดอะไรเยอะแยะมากมาย ช่วงนี้ก็ลำโพงแดงมาตลอด ก็อาจจะเป็นประเด็นหนึ่งที่เราถูกปิดกั้นเนาะก็ไม่เป็นไหน แล้วก็ไม่ได้อะไรแต่ผมก็ยังดีหน่อย ก็ได้เครื่องมือสร้างรายได้มาเกือบทุกตัวแล้วครับบอกว่าท่านไหนผิดนะดีหมดแหละครับ แต่มันอยู่ที่เราตัดสินใจว่า อันไหนจะดีที่สุดแล้วไหนแต่ที่เท่าที่ผ่านมาผมทำมา10 เดือนนะครับผมก็เลียนแบบหลายๆท่านเสร็จแล้วก็มาทำแค่นั้นเอง นะครับก็อย่าเครียดกับสิ่งที่มัน มองไม่เห็นตรงนี้บางครั้งเราก็ไม่รู้เขาจะดันล้มเมื่อไหร่ถ้าเขาดันก็ดีถ้าเขาไม่แต่ก็มันน่าสงสัยว่าทำมาเป็น10 เดือนแล้วครับยังยอดวิวก็ยังหลักสิบหลักร้อยกำลังใจให้ตัวเองก็แล้วกัน <laughs> สักวันหนึ่งเนาะ ก็จะศึกษาก็จะดูว่าความสำเร็จมันณวันไหนวันนั้นผมจะได้มาแบ่งปัน แล้วก็มีโฆษณาลง แต่เหรียญก็วิ่งนิดๆหน่อยๆแต่ก็วิ่งนะ ก็วิ่งนิดๆหน่อยๆ นะครับแต่คลิปสั้นอาจจะมีปัญหาสำเร็จก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้าไม่สำเร็จเราก็ต้องศึกษาต่อไป นะว่าทำยังไงให้สำเร็จ ซึ่งของผมนี่ก็ณขณะนี้ก็ยังไม่สำเร็จตั้งแต่ทำมาต่างๆตรงนี้ครับก็คือเหตุการณ์ที่มักจะเกิดขึ้นเป็นระยะระยะก็มีโฆษณาลง แต่เหรียญก็วิ่งนิดๆหน่อยๆแต่ก็วิ่งนะ ก็วิ่งนิดๆหน่อยๆนะครับแต่คลิปสั้นอาจจะมีปัญหา ก็ไม่รู้เป็นไง <laughs> แต่เวลาไลฟ์สดแล้วเขาเปิดการเข้าถึงนะ แต่ถ้าไม่ไลฟ์สดก็ไม่ได้อย่างคลิปสั้นคลิปยาวก็ไม่มีเลยการเข้าถึงเขาไม่เปิดให้ ก็ไม่รู้เป็นไง <laughs> แต่เวลาไลฟ์สดแล้วเขาเปิดการเข้าถึงนะ แต่ถ้าไม่ไลฟ์สดก็ไม่ได้อย่างคลิปสั้นคลิปยาวก็ไม่มีเลยการเข้าถึงเขาไม่เปิดให้ แต่ว่ามันยังตะมุตะมิมันไม่ผ่านมันเหรียญก็นิดเดียวเองอะไรประมาณนี้ครับมันก็เลยเป็นประเด็นที่ ต้องเรียนรู้ต่อไปอีกครับแค่นั้นเองมันต้องมีอะไรสักอย่างที่เราอาจจะ ถูกปิดกั้นเนาะตรงนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็พยายามเรียนรู้ต่อไป ก็ไม่รู้ทำยังไงก็เรียนรู้ต่อไป ใครที่มีเทคนิคดีๆนะฮะก็แนะนำผมก็พยายามเข้าไปดูตลอดนะเรื่องการเข้าถึงอะไรต่างๆนะของเขาของผมไม่เปิดนะครับปิดกั้นเนี่ยเราไม่ทราบว่าเขาปิดกั้นอะไรยังไง ก็พยายามทำหน้าที่ทุกวันนะครับทักทายเพื่อนๆตื่นเช้ามาเนาะก็ไปทักทายทำคลิปยาวคลิปยังไม่ประสบความสำเร็จ แต่ทุกคนแนะนำดีนะครับดีมากผมก็มาใช้ครับเหรียญวิ่งแต่มันน้อยครับประมาณเนี้ยเมื่อไหร่จะได้ถอนสักทีเนาะ นี่แหละคือปัญหาของผมก็ยังแก้ไม่ได้ <laughs> แก้ไม่ได้ ก็การผิดกฎผิดอะไรเยอะแยะมากมาย ช่วงนี้ก็ลำโพงแดงมาตลอด ก็อาจจะเป็นประเด็นหนึ่งที่เราถูกปิดกั้นเนาะก็ไม่เป็นไหน แล้วก็มาถ่ายทอดให้กับหลายๆท่านที่อยู่ในภาวะกับผมภาวะเดียวกันเนาะก็คือยอดวิวน้อยเหรียญน้อยเหรียญวิ่งนิดๆหน่อยๆแต่เหรียญวิ่งกันก็ ลุยต่อไป ลุยครับ ลุยผมก็ลุยไปเรื่อยๆครับ ดีครับยามเย็นนี้ แล้วก็ไม่ได้อะไรแต่ผมก็ยังดีหน่อย ก็ได้เครื่องมือสร้างรายได้มาเกือบทุกตัวแล้วครับเพียงแต่ว่ามันยังตะมุตะมิมันไม่ผ่านมันเหรียญก็นิดเดียวเองอะไรประมาณนี้ครับมันก็เลยเป็นประเด็นที่ ต้องเรียนรู้ต่อไปอีกครับ แล้วก็ไม่ได้อะไรแต่ผมก็ยังดีหน่อย ก็ได้เครื่องมือสร้างรายได้มาเกือบทุกตัวแล้วครับแต่ก็มันน่าสงสัยว่าทำมาเป็น10 เดือนแล้วครับยังยอดวิวก็ยังหลักสิบหลักร้อยสุขในการทำเนาะ ถ้าเรามีความสุขเราก็ทำถ้าเรายังไม่สุขเนาะยังเครียดอยู่หรือมีงานเยอะมีภาระอะไรก็ทำตามหน้าที่งานหลักของเราก่อนก็ พยายามต่อไปครับวันนี้ก็เลยมาถ่ายทอดประสบการณ์ที่เกิดขึ้นทำมา10 เดือนเนาะ ก็มีรายได้นิดนึงก็ยังไม่ได้ถอนหรอกครับเพียงแต่ว่ามันยังตะมุตะมิมันไม่ผ่านมันเหรียญก็นิดเดียวเองอะไรประมาณนี้ครับมันก็เลยเป็นประเด็นที่ ต้องเรียนรู้ต่อไปอีกครับ ครับสวัสดีครับจำเย็นครับ ก็วันนี้มาทักทายนะครับก็อยากเรียนรู้กับทุกท่านด้วยกันละกันที่ผ่านมาก็พยายามให้เทคนิค ให้ทำต่อไปครับก็เป็นกำลังใจก็จับมือสู้ๆทำต่างไป สำคัญที่สุดก็ให้มีความก็มีโฆษณาลง แต่เหรียญก็วิ่งนิดๆหน่อยๆแต่ก็วิ่งนะ ก็วิ่งนิดๆหน่อยๆนะครับแต่คลิปสั้นอาจจะมีปัญหาสุขในการทำเนาะ ถ้าเรามีความสุขเราก็ทำถ้าเรายังไม่สุขเนาะยังเครียดอยู่หรือมีงานเยอะมีภาระอะไรก็ทำตามหน้าที่งานหลักของเราก่อน ครับสวัสดีครับจำเย็นครับ ก็วันนี้มาทักทายนะครับก็อยากเรียนรู้กับทุกท่านด้วยกันละกันที่ผ่านมาก็พยายามให้เทคนิคให้ใช้ยังไม่ประสบความสำเร็จที่จะสามารถเพิ่มยอดวิวได้ เพิ่มเหรียญวิ่งได้ยังก็คงหาต่อไปครับ นะก็เป็น ครับสวัสดีครับจำเย็นครับ ก็วันนี้มาทักทายนะครับก็อยากเรียนรู้กับทุกท่านด้วยกันละกันที่ผ่านมาก็พยายามให้เทคนิคให้ก็ไม่รู้ทำยังไงก็เรียนรู้ต่อไป ใครที่มีเทคนิคดีๆนะฮะก็แนะนำผมก็พยายามเข้าไปดูตลอดนะเรื่องการเข้าถึงอะไรต่างๆนะของเขาของผมไม่เปิดนะครับเจอใน สร้างรายได้นะครับก็ทำอย่างต่อเนื่องทุกวัน นะซึ่งบางวันก็จะมีในเรื่องของการถูกเตือนถูกใบเหลืองบ้าง นะถูกปิดกั้นนะครับเหรียญวิ่งแต่มันน้อยครับประมาณเนี้ยเมื่อไหร่จะได้ถอนสักทีเนาะ นี่แหละคือปัญหาของผมก็ยังแก้ไม่ได้ <laughs> แก้ไม่ได้ ก็การผิดกฎผิดอะไรเยอะแยะมากมาย นะช่วงนี้ก็ลำโพงแดงมาตลอด ก็อาจจะเป็นประเด็นหนึ่งที่เราถูกปิดกั้นเนาะก็ไม่เป็นไหน ต่อค่าเข้ากันไปเพราะฉะนั้นทุกท่านก็เหมือนกันนะครับในการฟังกูรูหลายๆท่าน นะครับเหรียญวิ่งแต่มันน้อยครับประมาณเนี้ยเมื่อไหร่จะได้ถอนสักทีเนาะ นี่แหละคือปัญหาของผมก็ยังแก้ไม่ได้ <laughs> แก้ไม่ได้ ก็เพียงแต่ว่ามันยังตะมุตะมิมันไม่ผ่านมันเหรียญก็นิดเดียวเองอะไรประมาณนี้ครับ มันก็เลยเป็นประเด็นที่ ต้องเรียนรู้ต่อไปอีกครับ สุขในการทำเนาะ ถ้าเรามีความสุขเราก็ทำถ้าเรายังไม่สุขเนาะยังเครียดอยู่ หรือมีงานเยอะมีภาระอะไรก็ทำตามหน้าที่งานหลักของเราก่อนตะมุตะมิเพราะว่าเขาไม่นำส่งเนาะเขาไม่นำส่งเพราะยอดวิวเราน้อยด้วย ประมาณนี้ครับบ้าง นะฮะ ซึ่งก็มีลำโพงแดงมาบ้าง มีลิขสิทธิ์เพลงเตือนมาบ้าง ที่เราไปใช้เพลงที่มีลิขสิทธิ์สั้นอะไรต่างๆแล้วกลางวันก็ไลฟ์สดตอนเย็นก็มาปฏิสัมพันธ์ทักทายเพื่อนต่ออะไรประมาณนี้ก็วงจรชีวิตก็ประมาณนี้ในเรื่องของการเป็นครีเอเตอร์แต่ก็มันน่าสงสัยว่าทำมาเป็น10 เดือนแล้วครับ ยังยอดวิวก็ยังหลักสิบหลักร้อยอันก็ ลุยต่อไป ลุยครับ ลุย ผมก็ลุยไปเรื่อยๆครับ